เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงทีมผ่านหอ300ชั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ผ่านมาแล้วนะครับ ชั้นที่300นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่าแต่ละทีมผมใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ คือตัวละครที่ผ่านหอ300นะครับคือตัวที่ คือเรียกว่าไงอ่ะคือทุกคนมันต้องมีติด ID ครับมันก็คือผม ขอบอกเลยเป็นเฟย่านะครับ คือเฟย่าเนี่ยคือในมุมมองผมนี่คือผมบอกเลยนะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะผ่านด่านไม่ได้หรือผ่านอะไรไม่ได้นะครับคือเฟย่ามันรับจบหมดครับเพราะว่า skill เปลี่ยนเลือดมันเนี่ย คืออย่างน้อยต้องมี C2 นะเฟย่าเนี่ยคือ ผมว่าบังคับมีครับมากกว่าคาย ซึ่งตัวละครคายนี่คือตัวละครรองลงมานะครับ คือชั้นที่ผมไม่ได้เล่นเฟย่านะครับมีชั้นเดียวก็คือชั้นที่มันห้ามเล่นตัวเวทนะครับ น่าจะเป็นชั้น แรกปะ ใช่ 70 ใช่เนี่ยคือระหว่างชั้นเนี่ยคือผมไม่ได้เล่นเป็นเฟย่านะผมจะเล่นเป็นทีมแบบ ปกติเลยนะจะเล่นเป็นทีม ผมจะเปลี่ยนเฟย่าออกเป็นพายนะครับ เนี่ยทีม ที่มันให้เล่นห้ามเล่นตัวเวทนะ ผมจะเล่นเป็นพวกของคาย อ๋อโอ้ ลืมไปมันแบนห้ามเล่น นะ คือเราก็จะมาเปลี่ยนเป็น เอาตรงไหนดี นะก็คือว่า เนี่ยคือเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเอาคายใส่ แล้วก็คือแล้วอีกตัวหนึ่งของผมก็คือเป็นลิงนะ เนี่ยคือของผมเพิ่งมาผ่านตอนตู้ลิงเข้านะ เนี่ยผมก็จะใส่ลิงมาฮิวนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเอลิเซียนะครับมาคอยล้าง แล้วก็เป็นคามุระนะครับ คามุระนี่คือถ้าเกิดเป็นตีแบบ ตี2จะดีมากเลยนะครับ ลิง แล้วก็เอลิเซีย มูระ อีกตัวหนึ่งผมก็คือผมจะเปลี่ยนเป็นระหว่างไลอันกับ อันนี้นะครับไลอันกับแทโอ เนี่ยผมจะเปลี่ยน2ตัวนี้นะครับมันจะมีบางชั้นที่แบบมันไม่ผ่านนะครับเราต้องใช้ไลอันในการจิ้มให้มันยั่วครับแล้วมันก็ กัน damage กายภาพด้วยครับ เนี่ย คือผมจะเล่นทีมประมาณนี้นะ หน้าตาประมาณนี้เลย เพื่อนก็เปิดไปก็เปิดคายปกติครับ เปิดชั้นแรกก็เปิดคายไปแล้วก็คอย stun เนี่ยครับ คอยใช้ CC ครับ เพื่อรอ cooldown แล้วก็ใช้ลิงฮิวยื้อไปเรื่อยๆครับ มีลิงยังไงมันก็ยื้อสู้ไหวนะครับ ถ้ามีลิงอ่ะ คือลิงนี่ก็คือของดีนะครับ คือ3ตัวนะ3ตัวที่เพื่อนๆควรมีติด ID นะ ผมแนะนำเลยเป็นคาย โทมุระเอ้ยคายเฟย่าแล้วก็ลิงนะครับ คือ3ตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดมีติด ID ก็คือผ่านหมอได้ง่ายมากครับ ส่วนทีมหลักผมก็ทีมนี้เลยครับ ทีมตามในนี้เลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่มีจูลีฟก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะเบลลิก้านะครับ นี่มีเบลก็ใส่ตัวอะไรก็ได้นะให้มันครบ3เวทนะครับ จะใส่เป็นยอนฮีก็ได้นะครับ แต่หลักๆผมก็คือจะเป็นเซตนี้นะครับ แต่จริงๆไอ้อันนี้ผมใส่เป็นเบลนะ แต่ชั้นท้ายผมใส่เป็นอันนี้เพื่อมาปิด นะครับ ก็เป็นทีมผ่าน300นะ ถ้าเกิดมันแบนห้ามใช้ตัวมืดเพื่อนก็ไปใช้เป็นลีน่าเป็น อันนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นลีน่า เพื่อมาฮิวสู้นะครับ มันก็300นะครับ ก็จะได้ นี่ครับ ก็จะได้บัตรเลือกตัวของ โอ Seven Knights นะครับ มันมีให้เลือก5ตัวเลยนะครับ หรือเพื่อนจะดองรอ พวกกูอัพเรเดียสก็ได้นะครับ แต่น่าจะอีกนาน ถือไว้ก็ได้ถือเลือกเลยก็ได้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ใครที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์เพื่อติชมอะไรก็ได้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม เนาะ